ห่อเลยนี่ อืม อือหือ อืม อือหือ โอ้ อืมเข้าท่า อืม เอาหนึ่งสองสาม กับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องพบพ่อกับบ่าวเล็กอีกแล้ว กับผู้เก่าผู้เดิมพี่น้องเพิ่มเติม คือทรงผมนี่แหละ เอากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเล็กอีกแล้วพี่น้อง เอาพบพ่อกับบ่าวเล็กในมื้อนี้บ่าวเล็กมีเมนูมานำเสนอพี่น้อง ต้มเปื่อย หมู ต้มเปื่อยอ่าชิ้นเครื่องในชิ้นติดมันมันนี่พี่น้อง บรรยากาศ มากับ แขกหับเซินลานทราย โอ้อะไรคือเหลื่อมๆวะ นี่เอาเข้าใกล้ๆเลยพี่น้อง นี่เสนอผักแก้มเฮามีหมัก มะเขือ หมักแตง หมักแตงปลูกเองเลยพี่น้องนี่ มะเขือก็ปลูกเองนี่ ผักบัวนี่ปลูกเอง นี่แกมกับผักกาด ซอมผักกาดดอกนะ ต้มไปเปื่อยนี่ ตัวนี้พี่น้องแจ่วเด็ดเลย แซ่บๆเลยพี่น้องมา จวดจวดจวดมาลาบปากหนึ่งอีกแล้วไปลงมือเลย เอา เอานี่ อือหืออืมมาพี่น้องแซ่บๆเป็นไง อือหือ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยมา อืมอือหือ โอ้ แจ่วแซ่บ เอาจวดเนาะแจ่วเนาะ อืม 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 อืมของมือ อืม เออตอนใหญ่เยอะอือหือ อืม อือหือจับมา แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย อือหือ กินยังก็แซ่บเขาคนกินแซ่บแม่นบ่หนึ่ง อืมผักบัวห่อเลยนี่ อืม อือหือ อืม อือหือ อืม อืม โอ้ กบกบกบดี อือหือ อืม ไม่เห็นไปกินกับข้าวเหรอ ฮะ
เดี๋ยว
อืม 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 จวดดีขนาด อืม อืม เน้นของแก้มเน้นผัก เมื่อนี้เน้นผัก มาเน้นตอน อืม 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 อืมแซ่บเนาะ หวานเลยหมกแตง อืม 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 เห็นบ่ <coughs> เลย อือโอ้ อืมเข้าท่า อืม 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 เป็นไง มันยัง
งับ
งับ คือต้มเปื่อยเลย
มีด
เออเรื่องมีด อืมโอ้ อ่ะขออนุญาตเด้อพี่น้องใส่มือ อืม อืม อืมอืม อืม ผักม่วนเขาแล้ว อืมอืม อืม มันคืออะไร อืม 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 หมากไงโพด ผ่าเอา อืม อืม จวดดีเนาะ มาแซ่บๆพี่น้อง อืม อืม ผักกาด มันใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิบงบงบ่ทัน มันเลยใหญ่ก่อน อืม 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 อือหือ อืม อืม โอ้ข่าวทา อืม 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 ยัง เผ็ดบ่ อืม จวดจ้าดขนาดกบดี
กบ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 
ผักนี่กบดีอีหลีพี่น้องอืม เดี๋ยว อือหือ ต้มเปื่อย อืม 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 แก้มแต่หมัก หมักแตงหวาน
เบิด
อืม เอา ตอนนี้ไงรถพี่น้องเอ้ย อืม อืม เบิ่งกันอืม อืม อือหือนี่ ดองเอา อืม
ต้องเนี่ย
ตัว ขออนุญาตเด้อพี่น้องใส่มือ เนาะหนึ่ง เอา แซ่บๆอืม อืม อืม จวดผัก อืม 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 ไปยัง อ่าเนาะ ให้บ่เห็ดนี่นั่นน่ะอืม อืม อันนี้เป็นชิ้นส่วนอะไรไหมพี่น้อง สะโพกอันนั้นทางทางก้นมันเด้ มันเป็นชิ้นติดมัน ชิ้นติดอัน ติดมันติดหนัง เอาซอยเอา แซ่บๆรสพี่น้องนี่ เห็นบ่ เออแม่นางตก อือหือ ฉ่ำๆเลย อืม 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 อืมเฮ้ยอืมคำใหญ่ๆด้วย อืม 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 เอา เข้าท่าเนาะ จวดดีว่ะ โอ้ โอ้ อืม เป็นไงเนาะ พื้นที่เต็มบ่ บ่
แม่นจ้ะ
อืม
แม่นจ้ะ
อืม อืม อ่าตัวหนึ่ง โพดโพโพดโพจำดนโพด นี่ อือหือ แซ่บๆเลยพี่น้องมา
แล้วบอกเจ้าก่อน เจ้าก้อยแจ่วมันเฟี้ยวเกิน
อืมอืม อืม อืม อืม
แจ่วมันบ่ถึง
อืม อืม อืมนี่ โหดเลย นี่แจ่วโหดเลยกัดโลด เออโหดเปิ้นนี่เลยก็
บ่บ่กล้าดอก
ฮะ เป็นหยัง
มันบ่แซ่บตัวนี้
มันบ่แซ่บนะ
มันแข็งๆ
เด้ตัวนี้ นี่สีในน้ำมันนี่ นี่ส่วนนี้มีซีนอยู่เลย นี่ เอา อ่าตัว อิ่มเลยพี่น้อง แซ่บแห้งรีเจลนี่
น้ำมัน น้ำมันรถ น้ำมันรถ
น้ำมันรถ โฮมรถหน้า เออโว้เห็ดคำใหญ่รถนี่
อืม
โอ้โอ้นั่นนั่นแหละหยกสวยรถ นี่พี่น้อง เอา โคตรเลยพี่น้องเลย แซ่บๆมีสิรส อืม อืม อิ่มละ นี่อันนี้มันนี่
ท้องลูกถั่วกันนะ
เฮ้ยอย่าไปทอก เสียของ เสียของได้ไปถอกได้ นี่ส่วนนี้มันนะนะไปเห็นเนี่ยนะ อือหืออย่างเฟี้ยวครับ ตัว อือหือ อืม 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 อืมขอหน่อย อืม เป็นไง
เป็นไง
อิ่มไปแล้วอ่ะ ฮะ อิ่มไป อืม อือหืออยู่เลยพี่น้องเอ้ยเอา เมนูนี้ ทอดอะไรสันอ่าสะโพกหมูพี่น้องเอ้าจังได้กะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เรือกด subscribe ให้บ่าวเล็กนี่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กในการทำคลิปต่อไปเนาะ ถ้าว่าอยากให้บ่าวเล็กเฮ็ดเมนูหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้อง เอ้าบ่าวเล็กก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามและเติมกำลังใจให้บ่าวเล็กตลอดบ่าวเล็กก็ขอให้พรให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งพี่น้องปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดสุขุสุคนเนาะเอาพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องสบายดี
กินแช่ปวดกันลิ้นเจ้าเจ้าของ
หืม
กินแช่ปวดกัดลิ้นตัว